มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการ
คุยข่าวบันเทิงค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานแรกเลยนะคะ
คุ้ยข่าวบันเทิงค่ะ
งานนี้ค่ะ เป็นงานปาร์ตี้และแฟชั่นโชว์ Playboy เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดกับแบรนด์น้องใหม่
ค่ะ
และร่วมสนุกส่งท้ายปีเก่ากับปาร์ตี้สุดมันและเซ็กซี่ที่ใช้ชื่อว่า Brand New Party สองพันสิบสอง ค่ะ ซึ่งแบรนด์ Playboy เนี่ยเป็นผู้นำทีม
ค่ะ
เปิดตัวน้องใหม่กับเอ่อเรียกว่าเปิดตัวหลายๆคอลเลกชันเพื่อต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ค่ะ
และบรรยากาศภายในงานนะคะ ก็ยังได้รับความสนุกสนานเหมือนอยู่ในงานปาร์ตี้ พร้อมชมแฟชั่นโชว์จากเหล่าดารานายแบบนางแบบชื่อดังไม่ว่าจะเป็นคุณอ้วนรังสิต เกรซกาญจน์เกล้าเชนธนา ออยสรุตา แอร์ภูมิวาริน แอมปติญญา โบกี้ จิตตคุปหรือว่าโบกี้ดอนนั่นเองค่ะ และดาราอีกมากมาย รวมทั้งมีเซเลบชื่อดังมาร่วมงานอีกคับคั่ง แล้วก็มาร่วมสนุกกับปาร์ตี้นี้ได้ค่ะ ภายในงานนะคะ มีโอกาสเจอตัวสาวเกรซกาญจน์เกล้า เราก็มาขออัปเดตเรื่องราวของเขาสักนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้างคะกับละครเวทีเรื่องแรก แล้วก็ได้ขอคำปรึกษาจากน้องสาวอย่างแกรนหรือเปล่า แล้วละครล่ะจะมีให้เห็นไหมในช่วงนี้เพราะว่าเหมือน เอ่อไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตาสาวเกรซเล่นละครสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ตอนนี้ที่สำคัญเลยตอนนี้กำลังโฟกัสกับการเอ่อซ้อมละครเวทีเป็น musical ด้วยค่ะเรื่องเอ่อเป็นพุทธประวัติค่ะพุทธราชะแล้วก็จะแสดงวันที่
อ๋อ
สามสิบ และ สามสิบเอ็ดเอ่อ ธันวาคมนี้นะคะที่ท้องสนามหลวงค่ะก็จะเป็นงานสวดมนต์ข้ามปี
เหมือน อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเอ่อประวัติพระพุทธเจ้าด้วยตั้งแต่แล้วก็ถ่ายทอดสดช่องเจ็ดสีค่ะตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งจนถึงเที่ยงคืนกว่าเลยทีเดียวใช่เป็นละครเพลงแล้วก็เป็นละครเวทีเรื่องแรกเลยค่ะใช่ค่ะถือเป็นอะไรที่ดีค่ะก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองเพราะว่า
อืม อืม อืม
ปกติแล้วเนี่ยเราจะคนจะชินกับการที่เราเล่นละครซะส่วนใหญ่อย่างมากก็เออร้องเพลงประกอบละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยได้ลองทำงานในศาสตร์อื่นๆดูบ้างอย่างที่ผ่านมาก็มีหนังหนังก็เป็นแบบเออหนังผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อืม เออเออ
แล้วพอเป็นอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นเออละครเวทีพุทธประวัติแล้วก็แสดงกับเออนักแสดงแบบ
อือหือ
มากความสามารถมากฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากและเกสรับบทเป็นพระนางพิมพาด้วยมีร้องมีเต้นมีหมุนกันจนเวียนหัวค่ะเพราะว่ามันเป็นยุคสมัยของเอ่อประเทศอินเดียเมื่อประมาณเอ่อ
อืม การบ้านไงบ้างคะ
สองพันหกร้อย ปีมาแล้วประมาณนั้นนะคะ
อืม
นั่นแหละค่ะแล้วก็ในเรื่องของการแต่งกายอะไรเงี้ยจะค่อนข้างน่าสนใจนิดนึง
อืม
ก็จะเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีในในมีเรื่องของการฝึกซ้อมค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะเออน้องแกรนนะคะน้องแกรนก็ยังไม่เคยมีศาสตร์ด้านละครเวทีมาแต่เขาก็เคยดูมาหลายเรื่องเขาดูทุกเรื่องแหละเพราะว่า
อืม
Exact เขาทำใช่ไหมคะก็เกรซก็จะมีถามน้องบ้างว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า คำปรึกษาจริงๆก็ต้องไปปรึกษาโค้ชปรึกษาครูผู้กำกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าแกรนก็จะเป็นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าซึ่งละครเวทีเนี่ยมันไม่ใช่ dance อย่างเดียวมันจะเป็นแบบมันจะเป็นมันจะมีเรื่องของอารมณ์ท่วงท่าความสุภาพความเรียบร้อยเนื้อหาของเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อก็ถือว่าเป็นโอกาสอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ลองทำแต่ว่าละครก็ยังมีถ่ายอยู่ค่ะสองเรื่องเรื่องโดมทองแล้วก็ธิดาพญายมค่ะยังถ่ายอยู่คิวละครน่าจะยาวไปถึงนั้นนะคะเพราะว่าธิดาพญายมยังไม่ได้เปิดเลยแต่ว่าโดมทองก็เริ่มถ่ายไปแล้วค่ะแล้วก็น่าจะ on air ประมาณนั้นแหละค่ะประมาณปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้หายแน่นอน
ค่ะสาวเกรทเนี่ยก็บอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ซ้อมละครอยู่นะคะ และละครเวทีเรื่องนี้เป็น musical ด้วยก็เรียกว่ายากนิดนึงสำหรับสาวเกรทซึ่งเรียกว่าเป็นศาสตร์ใหม่ที่สาวเกรทเนี่ยยังไม่เคยทำเลย
อืม ค่ะ
แถมเรื่องนี้นะคะต้องเล่นที่สนามหลวงอีกด้วยยิ่งใหญ่มากๆ ขอคำปรึกษาน้องแกรนบ้างไหมไม่มีเลยไม่ได้ขอค่ะ
ค่ะ
แล้วละครล่ะจะมีให้ดูไหมช่วงนี้เขาก็บอกว่ายังมีอยู่ค่ะ ยังไม่ได้หายไปไหนหรอก รับรองว่ามีให้แฟนๆติดตามแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในงานเดียวกันค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอกับหนุ่มเชนธนาของเราค่ะงานนี้นะคะ
ค่ะ
นักข่าวของเราหลายต่อหลายคนก็สังเกตค่ะ ก็เลยต้องมาตั้งเป็นคำถามสักนิดนึงดีกว่านะคะ หนุ่มเชนจ๋าว่าทำไมช่วงนี้หนุ่มเชนเราถึงได้ดูหน้าตาบวมเป่งขึ้นมาเนี่ยไปแอบทำศัลยกรรมมาหรือเปล่านะคะ
อืม
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าตั้งแต่หนุ่มเชนนะหันไปจับธุรกิจเนี่ยรู้สึกว่าหนุ่มเชนมีความคิดความอ่านดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอันนี้จริงไหม และเห็นว่าล่าสุดเนี่ยต้องยกกองถ่ายทำ เอ็ม วี ของตัวเองเนี่ยไปถ่ายทำไกลถึงฮ่องกงเนี่ยจนเกือบจะโดนตำรวจที่ฮ่องกงจับเนี่ยสาเหตุเนี่ยเพราะอะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะ ความรักกับต่ายชัชดาพรเนี่ยมีโอกาสจะ return ไหมนั้นไปฟังหนุ่มเชนธนาเขาตอบค่ะ
โบท็อกอะไรไม่ไม่ไม่อ๋อไม่อ๋อไม่
โอ้ไม่มีไม่มี <laughs> อ้วนครับอ้วน
เออไม่ได้แบบไปจิ้มไปเจิ้มอะไรเพิ่มนะคะ
ช่วงนี้ ไม่มีครับช่วงนี้เอ่อไม่ค่อยได้ฟิตเนสครับเพราะว่างานยุ่งครับยังไม่ได้ชั่งครับช่วงนี้ทำแต่งานแล้วก็พอว่างปุ๊บก็นอนเลยผมไม่มีครับไม่ได้ทำครับก็งานหนักดีครับเพราะว่าเดี๋ยวไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยจะปล่อย product ใหม่สี่ตัวนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังหนักในเรื่องของแผนงบประมาณแล้วก็ตัวการวางแผนการตลาดอะไรเงี้ยคือมันไม่เชิงวางตัวแต่มันมันจะแก่ไปในตัวครับเพราะเราต้องเจอแบบต้องอยู่กับพนักงานอยู่กับลูกน้องอะไรเงี้ยคือคือทุกอย่างมันจะทำให้เราดูนิ่งไปเองเพราะมันมันมันจะหนักแล้วมันจะเหนื่อยมากงานเพลงไม่กระทบครับตอนนี้อ่า เอ็ม วี on air วันนี้เลยนะครับเพลงเพลงใหม่ล่าสุดไปถ่ายทำที่เซี่ยงไฮ้มาใช่แล้วฝนตกโดนตำรวจจับด้วย ครับก็ค่อนข้างแบบติดขัดมากคือถ่ายจนวินาทีสุดท้ายเลยจนขึ้นเครื่องบินกลับประเทศไทยก็เหมือนอ่าคือเวลาเราไปถ่ายเนี่ยก็จะมีคนจีนมามุงเยอะๆเลยคือจีนมุงจะเยอะกว่าไทยมุงมากแล้วก็ตำรวจเข้าใจว่ามาก่อม็อบหรือว่าต่อต้านคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะเข้ามาเหมือนแบบขอดูเอกสารอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำเอกสารแล้วแต่ว่าเหมือนยังสื่อสารก็ไม่รู้เรื่องตกใจเหมือนกันคือเก่งครับคือมันเป็นฉากที่เป็น symbolic ของของ เอ็ม วี ผมด้วยเป็นฉากที่สำคัญมากแล้วมันต้องใช้อารมณ์เยอะแล้วก็เหมือนมันก็กดดันแล้วมันก็ถ่ายกลางถนนอย่างเงี้ยต้องรอลุ้นเวลาแบบไฟเขียวไฟแดงอะไรเงี้ยยัง แย่อยู่ครับ ก็ยังแบบไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่ ไม่ไม่ได้เน้นความสำคัญมากโอ้ยไม่มีทางครับ ยากมากครับ เลยจุดนั้นมาแล้วคำที่คุ้นๆนะ
อืม เออ
เออคือคือมันเลยจุดนั้นมาแล้วจริงครับมันคงยากมากๆแล้วครับ ไม่ได้ติดต่อผมว่าชีวิตเขาดีแล้วครับ ผมอ่ามีไม่มีผมชีวิตเขาดีกว่า
อืม
ปล่อยเขาไปเถอะครับ
ก็อย่างที่น้องเชนบอกแหละค่ะที่ดูบวมขึ้นเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรทั้งสิ้นครับไม่ได้ทำศัลยกรรมอย่างที่ใครต่อใครเขาว่ากันเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานเหนื่อยหนักแล้วก็เลยทานเยอะมันก็เลยบวมขึ้นมาแต่ว่าช่วงนี้กำลังลดอยู่กำลังฟิตหุ่นอยู่ก็รออีกแป๊บนึงละกันเนาะแล้วก็ตั้งแต่หันไปจับธุรกิจเนี่ยเห็นว่าตัวเองเนี่ยโตขึ้นนะบอกอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าน้องเชนบอกว่าเนี่ยต้องคิดเองทำเองทุกอย่างโปรเจกต์ทุกอย่างก็ต้องทำเองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความเขาเรียกว่าละเอียดรอบคอบก็เลยทำให้เวลาตอนนี้จะทำอะไรต้องคิดและไตร่ตรองหนักขึ้นได้ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นส่วนเรื่องของกองถ่ายเขาบอกว่านี่จริงครับยกกองถ่ายทำไปถ่าย
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี ที่ฮ่องกง
ค่ะ
แล้วก็เกือบจะโดนตำรวจที่ฮ่องกงจับเพราะว่าคิดว่าเนี่ยเพราะว่ามันมีคนชาวจีนที่นู่นไงคะมาดูการถ่ายทำ
อืม ค่ะ
เอ็ม วี แล้วตำรวจจีนเขาก็นึกว่าเป็นการก่อม็อบคอมมิวนิสต์
อืม
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแต่สุดท้ายค่ะก็เคลียร์กันได้ลงตัวชี้แจงไปว่าเป็นกองถ่ายทำจากเมืองไทยแล้วก็มีใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแล้วก็ความรักค่ะเขาบอกว่ากับต่ายเนี่ยต้องปฏิเสธทันทีเลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
say no เป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะ
อืม ค่ะ
return ด้วยเพราะว่ามันเลยจุดๆนั้นไปแล้วแต่ก็มีคำพูดที่ทิ้งท้ายให้เรารู้สึกว่าน้องอาจจะเสียใจมากนะน้องเลยบอกว่านี่เลยค่ะและที่สำคัญค่ะต่ายเนี่ยไม่มีเขาเนี่ยชีวิตของต่ายเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
อืม อืมค่ะ
เออน่าสงสารนะก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันเนาะไม่แน่เนาะคนเราอะเนาะอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนค่ะอืม
เฮ้ย ค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่คนสุดท้ายเลยนะคะ กับข่าวของหมออ้อยหรือว่าพี่เจนนี่ที่มีคดีกับแฟนเก่าอดีตหวานใจอย่างหนุ่มมิกเรียกหนุ่มมิกกี้เรียกว่ายืดยาวแล้วไม่จบไม่สิ้นไม่สิ้นสักทีเราก็ขอสอบถามถึงเรื่องของคดีหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยไปถึงไหนแล้วแล้วจะมีการไกล่เกลี่ยไหมอะไรยังไงเพราะว่ามันก็เรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม คาราละซัง
คาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักทีจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก็ขึ้นศาลครั้งที่สามก็หวังว่าเขาจะมานะคะอยากให้มามากเลยเรื่องจะได้จบ เพราะว่าขึ้นปีใหม่จะได้ใช้ชีวิตใหม่
อืม อืม
นะคะ เพราะว่าพี่เจนนี่ก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว ตัวเขาเองก็จะได้แต่งงานกันอย่างเอ่อสุขีสโมสร
อืม
ก็ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างมีความสุขตามให้ทนายตามเหอะเพราะถ้าเกิดพี่ตามเองอะพี่แรงเออถึงตายค่ะ ไม่ไกล่เกลี่ยค่ะ เพราะว่าดิฉันเป็นโจทก์นะคะไม่เคยพูดคำว่าไกล่เกลี่ย แล้วก็สิ่งที่บอกว่าพี่เจนนี่ขอไกล่เกลี่ยไม่ใช่ เพราะว่าดิฉันเป็นเป็นโจทก์แล้วเขาเป็นจำเลย แต่ว่ามันเป็นกระบวนการของทางศาลนะคะว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยเขาก็จะพูดคุยถึงถึงการประนีประนอม เพราะว่าจะได้ทำให้แบบเรื่องราวไม่ต้องมานั่งสาวไส้กัน แล้วก็ข้อสำคัญมันมันเป็นคดีแพ่ง
อืม
ซึ่งคดีแพ่งเนี่ยไม่ร้ายแรง แล้วก็คุณหมอไม่ติดคุกนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ติดคุกค่ะ
อืมฝั่งนู้นเขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาจะไปทำไมในเมื่อเขาไม่ผิดอะไรประมาณเนี้ยอืม
ถ้าไม่ผิดฟ้องกลับครับ
อืม
ฟ้องกลับหมออ้อยนะคะ ดังนะคะ ขึ้นหน้าหนึ่งถ้าไม่ผิดฟ้องกลับครับ
อืม
ฟ้องกลับหมออ้อยนะคะ ดังนะคะ ขึ้นหน้าหนึ่งเลย ฟ้องกลับหมออ้อยนะคะ
เออ อืม
หมิ่นประมาทในฐานะที่แบบเฟกเรื่องเงินสี่แสน สี่แสนเก้า
อืม
ฟ้องค่ะช่วยฟ้องหมออ้อยกลับค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไม่เอาเงินไปหมออ้อยไม่ยอมเสียเงินหลายแสนที่จะจ้างทนายนะคะ
เออ อ่ะ
งานนี้ไม่ได้สนใจ สี่แสนเก้า ค่ะแต่ขอเรียกศักดิ์ศรี
อืม
คืนนะคะถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะคอยช่วยมาที่ศาลด้วยแค่นั้นเอง
อืมเหมือนเขาเขาพูดแบบทำนองว่าเหมือนแบบเราเพ้อเจ้ออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเราเพอเจอเงินจำนวนนั้นไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เงินจำนวนนั้นไม่มีจริงแต่หลักฐานอยู่ครบแล้วนะคะ
อืม
สี่แสนเก้า มีที่มาที่ไปหมดค่ะว่าโอนตอนไหนได้จากอะไรและมีพยานบุคคล
อืม อืม
พยานทางสำนวนที่ทนายได้แบบว่าเอาเขาเรียกว่าข้อมูลของเจนนี่ไปเนี่ยเรียบร้อยแล้วถ้าคดีนี้เนี่ยไม่มีข้อมูลจริงนะคะศาลไม่รับฟ้องค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าศาลเนี่ยจะดูคดีที่มีความเป็นไปได้
อ่ะ
ถ้าครั้งนี้ไม่ไปเนี่ยครั้งหน้าก็จะเป็นหมายหมายเรียกจากศาลละ
อืมอืม
และอาจจะเป็นหมายจับอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของทางทางทางศาลของทางอัยการเพราะว่าการที่เขาไม่มาไม่มีผลดีต่อตัวเขานะคะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ถ้าเขาไม่มาหลายๆครั้งเนี่ย ศาลก็จะตัดสินเลย
อืม
ว่าเขามีความผิดเป็นเรื่องระหว่างหมออ้อยกับนายมิกกี้คนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับสี่แสนห้าหรือว่าพอพานไม่ต้องมายุ่งอยู่เฉยๆถอดเสื้อโชว์หน้าอกแล้วก็แต่งตัวเซ็กซี่ไปเลยค่ะไปทำงานให้ดังนะคะไม่ต้องมาเกาะกระแสนะคะไปเลยไปทำอะไรไปเลยนะคะ
อ่า พอพานพอพาน อ่า
ค่ะหมออ้อยเขาก็บอกว่ามีนัดขึ้นศาลเร็วๆนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ขอให้คู่กรณีเนี่ยกล้าๆหน่อยที่จะมาเหมือนว่ามาขึ้นศาลด้วยตัวเองมาเผชิญหน้าด้วยตัวเองค่ะเรื่องมัน
เผชิญหน้าเออ ค่ะ
เรื่องมันจะได้จบๆต่างคนต่างไปจะได้ไปใช้ชีวิตของตัวเอง
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องการไกล่เกลี่ยนั้นนะคะไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยแน่นอนหากตัวหมออ้อยเองหรือพี่เจนนี่เนี่ยไปไกล่เกลี่ยเองเขาบอกว่าอาจถึงขั้นตายได้เลยเออและขอชี้แจงนะคะว่านี่เป็นเรื่องของหมออ้อย
อืม อืม เออ เออ ค่ะ
ใครไม่เกี่ยวไม่ต้องเข้ามายุ่งขอให้อยู่เฉยๆจะดีกว่าเออค่ะ
เอะ ไม่รู้ว่าคุณเจนนี่หรือหมออ้อยของเรานี้บอกเป็นแน่ๆกับใครหรือเปล่านะอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปเลยนะคะสำหรับอดีตคู่รักคู่นี้เรียกได้ว่าคลาคาซันจริงๆนะก็ไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่แต่ก็ต้องรอดูนะเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นศาลแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งมาเผชิญหน้ากันก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะมีเวมวยเกิดขึ้นหรือเปล่านะ
ค่ะ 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 <laughs>
เอามาต่ออีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะปิดท้ายค่ะเมื่อวานนี้ค่ะน้องเบลค่ะเราทั้งสองคนค่ะได้มีโอกาสไปร่วมงานนะคะสำหรับการฉลองครบรอบนะคะสามปีตัวการ์ตูนนะคะที่น่ารักมากนะคะในเกมแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ
iPhone iPad นะสำหรับ Angry Birds ค่ะที่เมื่อวานนี้ค่ะทางห้างนะคะศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะเขาขอจัดงานค่ะ Angry Birds นะคะ Shake the World ฉลองเทศกาลความสุขครั้งแรกในไทยที่นะคะเขาบอกว่า สาม ปีแล้วที่ Angry Birds เนี่ยได้มาอยู่ในใจของเด็กๆ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ไวมากๆค่ะแล้วบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ชมภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชัน Angry Birds เนี่ยสี่มิติครั้งแรกของโลกและที่เดียวในเมืองไทยด้วยนะคะซึ่งภายในงานเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณคุณ
ค่ะ
ประเสริฐนะคะศรีอุราพงศ์นะคะกรรมการบริหารบริษัทสยามรีเทลนะคะดีเวลลอปเมนต์นะคะจำกัดผู้บริหารศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะคะแล้วก็มิสเตอร์เฮนรี่นะคะมาร่วมกล่าวเปิดงานแล้วก็ตัดเค้กเฉลิมฉลองค่ะ
ค่ะ
Angry Bird ครบรอบ สาม ปีแค่นั้นไม่พอค่ะ ยังได้มีน้องๆ น่ารักน่ารักมาเต้นโชว์ Angry Bird ให้เราได้ดูด้วยรวมไปถึงนะคะการเข้าไปร่วมชมนะคะ
ค่ะ
ภาพยนตร์นะคะ Angry Bird สี่มิติครั้งแรกของโลก เมื่อวานนี้ภาพจะเป็นอย่างไรมีมาให้ชมกันค่ะ
ผมในนามของศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดงาน Angry Birds Shakes the World ในวันนี้นะครับ ก็
ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะว่าน้องๆที่ไปร่วมงานนี้ถือว่าเป็นแฟนเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ แฟนคลับเหมือนเป็นสาวกของ Angry Bird ตัวจริงเลยค่ะ
แฟนคลับเออตัวจริง ใช่ค่ะและที่สำคัญค่ะการได้ดูการ์ตูนแอนิเมชันนะคะสีมิตินี่ถือว่าอลังการมากนะเมื่อวานนี้นะคะแล้วอืมค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมสามมิติเราก็เวียนหัวแบบ อันนี้สี่มิติเลยอะเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ใช่เหมือนเราไปอยู่ในการ์ตูนจริง
เราทะลุเข้าไปในอยู่ในภาพยนตร์เอง
ๆ เลยค่ะ
ใช่จริงๆแล้วอยากจะถ่ายภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูจริงนะแต่ว่าเขาห้ามถ่ายเอาเป็นว่าใครที่อยากจะดูการ์ตูนแอนิเมชันนะคะสี่มิติครั้งแรกของโลกนะคะกับการ์ตูน
อืมค่ะ
Angry Birds เนี่ยค่ะสามารถไปดูได้แล้ววันนี้นะคะถึงวันที่ สอง มกราคมปีหน้าค่ะ ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ และนอกจากนี้เขาบอกว่านอกจากจะได้ไปดูนะคะเขาเรียกว่านิทรรศการของ Angry Birds แล้วเนี่ยนะคะน้องเบลคะเขาบอกว่ายังเปิดเวทีแข่งขันเกม
ค่ะ
Angry Birds อีกด้วยค่ะประลองความแม่นยำเพื่อชิงรางวัลมูลค่ากว่า
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทอีกด้วย
ค่ะ
นะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะไปดูนะคะนิทรรศการของ Angry Bird ไปร่วมสนุกแล้ว อยากได้เงินแสนก็ไปกันได้ค่ะ ที่ศูนย์การค้านะคะแฟชั่นไอแลนด์ชั้นหนึ่งค่ะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะก่อนจากกันไปเหมือนเคยค่ะ ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายค่ะ เข้ามาติชมรายการกับเราทั้งสองคนได้ค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ